เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ไม่ไปดู ไม่รู้ไม่เห็น เที่ยวเมืองไทยถ้าไปไม่เป็น ก็ไม่ได้เห็นสิ่งที่อยากรู้
หลังจากที่เราประกาศส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศภายใต้โครงการเมืองต้องห้ามพลาด plus ไปแล้วเนี่ยทางทอเองเราก็มีโครงการหนึ่งชื่อว่าโครงการกอดเมืองไทยให้หายเหนื่อยนะครับเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะในเมืองต้องห้ามพลาด plus ทั้ง 12 เมืองนะครับเพียงแค่ถ่ายรูปกอดกับสถานที่หรือกับเป็นสินค้าท้องถิ่นเช่นโอท็อปแล้วก็ส่งมาที่กอดเมืองไทย .com ผู้ชนะเลิศก็ได้รับรางวัลในการท่องเที่ยวเป็นแพ็กเกจทัวร์ทั้งปีตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2558 นี้ครับ
นอกจากสภาวัฒนธรรมเขตลาดกระบัง หน่วยงานหลักที่สนับสนุนงานวันนี้ก็
แล้วค่ะเชิญเลยนะคะ
ครับก็ขอขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ รายการของเรานะคะพาคุณผู้ชมมาร่วมสืบสานงานประเพณีที่หาชมได้ยากแล้วนะคะ แต่สำหรับที่นี่ค่ะคุณผู้ชมสามารถเดินทางมาใกล้มากเลยนะคะ อยู่ในเขตลาดกระบังนี่เอง เป็นงานสืบสานที่เรียกได้ว่าสืบสานกันมาประมาณ100 กว่าปีแล้วนะคะ กับงานประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือค่ะ อาจจะเคยได้ยินบ้างหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าทางเราเองนะคะก็ คือได้ยินมาก่อนแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะได้มาสัมผัสวิถีชีวิตที่นี่นะคะ โอ้โห ตลอดสองฟากฝั่งคลองนี้นะคะ จะมีประชาชนมารอกันแน่นเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะ ในปีก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเริ่มประมาณสัก7 โมงเช้า แต่ด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะคะ ก็จะมารอกันตั้งแต่แบบ ตี 5 6 โมงเช้านะคะ คนจะแน่นมาก ในปีนี้นี่นะคะ ตกราวๆ20,000 คนค่ะ กับการได้ใส่บาตรพระนะคะ ซึ่งพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็จะลงเรือนะคะ แล้วก็ล่องเพื่อรับบิณฑบาตนะคะ ก็ประมาณ 100 รูปค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ก็จะมีในส่วนของการถวายภัตตาหารนะคะ เป็นชุดสำรับนอกจากนี้นะคะ ที่วัดสุทธาโภชนะคะ ก็ยังมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์หลายอย่างเลย แล้วก็มีพระที่ประชาชนทุกคนนะคะ ให้ความเคารพศรัทธานะคะ ก็มากราบไหว้ขอพรกัน ส่วนในภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะคลึกครื้นขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมภาพกันเลยค่ะ
เป็นภาพบรรยากาศงานบุญประเพณีหลังออกพรรษาที่งดงามตระการตามากค่ะสำหรับประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือณวัดสุทธาโภชที่ได้กำหนดการจัดงานวันอาทิตย์แรกหลังออกพรรษาในทุกๆปี โดยพี่น้องชาวรามัน ชาววัดสุทธาโภชและชาวลาดกระบัง ได้ยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาเป็นประเพณีท้องถิ่น เป็นเวลากว่า100 ปีแล้วนะคะ ในอดีตนั้นท้องถิ่นลาดกระบังเป็นที่ราบลุ่ม อุดมไปด้วยคูคลอง ที่ทางราชการทำการขุดขึ้น และคลองที่เกิดเองตามธรรมชาติ เพื่อเป็นการระบายน้ำและการสัญจร มีคลองประเวศบุรีรมย์เป็นคลองสายหลัก โดยมีคลองเล็กน้อยมากกว่า 60 คลองสำหรับการใช้สัญจรไปมาค้าขาย และประกอบอาชีพเกษตรกรรม จึงต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทาง โดยเฉพาะลำคลองปลาทิว เป็นคลองที่ไหลผ่านหน้าวัดสุธาโภชคลองสายหลักที่มีความสำคัญต่อวิถีถิ่นในการระบายน้ำ ทุกบ้านจะมีเรือไม่น้อยกว่า 2-3 ลำขึ้นไป ตามประเภทของการใช้งาน วัดเองก็จำเป็นต้องมีเรือไว้สำหรับพระภิกษุสงฆ์เพื่อออกบิณฑบาตซึ่งมีอยู่ทุกวัดในเขตลาดกระบังค่ะ เรือจึงเป็นพาหนะที่สำคัญยิ่งในวิถีชุมชนลุ่มน้ำลำคลองแห่งนี้ เมื่อถึงวันตักบาตรพระร้อยทางเรือ พระสงฆ์ที่มารับบิณฑบาตก็จะลงเรือมาดมารอรับบิณฑบาตเหล่าสาธุชนก็จะนำเรือออกจากบ้านมาตักบาตรแด่พระสงฆ์จนยึดเป็นประเพณีสืบมาทุกวันนี้ด้วยสภาพสังคมที่เปลี่ยนไป ทางวัดสุธาโภชจึงได้รวบรวมเรือประเภทต่างๆ มาอนุรักษ์ไว้ ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ ศึกษาเรื่องราววิถีท้องถิ่น รวบรวมเรือมากกว่า 100 ลำ เริ่มดำเนินการรับบริจาครับซื้อบ้างบางส่วนตั้งแต่ปี 2547 โดยเฉพาะเรือมาดขุดด้วยไม้ตะเคียนทั้งต้น ไม่มีรอยต่อจำนวน 82 ลำ และได้นำเรือมาดจำนวน 60 ลำ นำขบวนด้วยเรือมาด 4 แจว ของเจ้าจอมมารดากลิ่น เจ้าจอมมารดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มาให้พระภิกษุสงฆ์ลงเรือ เพื่อรับบิณฑบาตจากสาธุชนที่มารอตักบาตรสองริมฝั่งคลองลำปลาทิวค่ะซึ่งปีนี้ได้รับความสนใจจากบรรดาสาธุชนมาร่วมงานตักบาตรพระร้อยทางเรือกันเป็นจำนวนมาก เพิ่มขึ้นกว่าในทุกๆปี ตลอดริมสองฝั่งคลองถูกจับจองที่นั่งนำข้าวสารอาหารแห้งมารอใส่บาตรกันตลอดสายนับเป็นกิโลเมตร นอกจากนี้ยังเพิ่มสีสันความสนุกในสายน้ำด้วยเครื่องแห่บรรเลงดนตรี มีการทำบุญทอดผ้าป่า โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำจะคอยดูแลประชาชนที่มาร่วมบุญอย่างใกล้ชิดคุณผู้ชมคะแม้พระภิกษุสงฆ์จะมีจำนวนถึง
หนูพอใจหนูก็ออกไงหนูไม่ได้อยู่ ตามที่
100 รูป แต่แรงศรัทธาของประชาชนที่นำสิ่งของมาตักบาตรพระมีจำนวนมาก เวลาก็อาจจะล่าช้าไปบ้าง แต่ทุกคนที่มาเฝ้ารอด้วยความตั้งใจ ก็ไม่มีใครถอยหนี เพราะถือเป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมของท้องถิ่น เป็นความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมกันธำรงไว้ซึ่งพุทธศาสนา เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไป เป็นความภาคภูมิใจของชาวรามันวัดสุธาโภชที่ได้เป็นหนึ่งในการอนุรักษ์ประเพณีวิถีไทย ที่คุณผู้ชมก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญนี้ได้เช่นกัน หลังวันออกพรรษาหนึ่งอาทิตย์ของทุกๆปี กับประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือค่ะ
ประเพณีตักบาตรพระร้อยวัดสุธาโภชนะคะณของลำปะทิวนะคะเป็นประเพณีที่มีมาดั้งเดิมนานมากแล้วนะคะสมัย พระจอมมารดากลิ่นนะคะนางสนมเอกของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะณวัดสุทธาโภชนะคะเป็นหนึ่งเดียวนะคะที่เป็นประเพณีที่มีสืบสานวัฒนธรรมประเพณีตักบาตรทางเรือมานานมากแล้วนะคะเนื่องจากว่าเป็นเขตที่เป็นชุมชนของชาวมอญนะคะเขตลาดกระบังนะคะซึ่งชาวมอญลาดกระบังนี้นะคะก็ขยายตัวมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ที่มีการขุดคลองนะคะเพื่อการสัญจรนะคะเพื่อการค้าขายคลองก็จะขยายไปนะคะพอคลองขยายไปชุมชน ชาวบ้านนะคะชุมชนมอญก็ได้มีการขยับขยายตามมาด้วยนะคะซึ่งชุมชนมอญเขตลาดกระบังก็เป็นชุมชนมอญคนมอญที่ขยายตัวมาจาก สมุทรอำเภอพระประแดงสมุทรปราการแล้วก็สมุทรสาครนะคะได้เคลื่อนย้ายมาอยู่ที่ลาดกระบังเป็นวิถีชีวิตชุมชนที่ดั้งเดิมมากนะคะแล้วก็มีการตักบาตรประเพณีตักบาตรทางเรือวัดสุธาโภชนะคะจะ จัดพิธีนี้หลังจากออกพรรษานะคะ1 อาทิตย์นะคะจะมีผู้คนแห่แหนมามากมายเลยจากทั่วทุกสารทิศนะคะจะมีการตักบาตรทางเรือนะคะข้าวสารอาหารแห้งหมากพลูและนอกจากนั้นนะคะในวัดสุธาโภชเนี่ยก็มีศาสนสถานที่สำคัญนะคะมีอนุสรณ์สถานพระเจ้าจอมมารดากลิ่นนะคะมีเรือนไทยที่เป็นเรือนไม้สักนะคะนับร้อยปีแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์เรือท้องถิ่นถึง100 กว่าลำนะคะนอกจากนั้นนะคะเรายังได้มาทำบุญและเรายังได้มาดูพิพิธภัณฑ์เก่าแก่ซึ่งจะหาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะ1 ปีเราก็จัดครั้งเดียวนะคะคือหลังจากวันออกพรรษา1 อาทิตย์ค่ะ ในแต่ละปีนะคะประชาชนนะคะที่ได้ทราบถึงการจัดงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็มีผู้คนเนี่ยนะคะที่อยากจะมาเห็นประเพณีดั้งเดิมนะคะคนมาจากทั่วสารทิศมาจากแดนไกลเลยนะคะก็ได้มาที่วัดสุธาโภชนี้นับจำนวนเป็นหมื่นหมื่นคนนะคะปีนี้ถ้าเทียบกันแล้วก็มากกว่าปีที่แล้วนะคะจะมาทั้งทางบกนะคะนั่งรายล้อมนะคะคลองลำปะทิวนะคะแล้วก็ลงเรือด้วยนะคะเพื่อที่จะใส่บาตรแต่แบบอาหารแห้งนะคะแก่พระภิกษุสงฆ์ค่ะ ในวิถีของชุมชนมอญนะคะของเขตลาดกระบังนะคะเขายังคงอนุรักษ์ความเป็นมอญจะเห็นได้จากการแสดงศิลปวัฒนธรรมการแต่งกายนะคะไม่ว่าจะเป็นของชุมชนเขตลาดกระบังของนักเรียนนะคะของชุมชนนะคะของวัดวาอารามต่างๆนะคะเวลามีกิจกรรมงานประเพณีเขาก็จะยังคงรักษานะคะความเป็นเอกลักษณ์นะคะของวัดสุธาโภชของคนมอญนะคะเขตลาดกระบังนะคะซึ่งจะหาดูที่อื่นก็ไม่ค่อยจะมีแล้วก็ต้องมาดูที่วัดสุธาโภชนี่แหละค่ะ
จากตักบาตรพระร้อยทางเรือในคลองลำประทิวแล้ว ช่วงเพลจะมีการถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ด้วยสำรับคาวหวาน ที่ถือเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวไม่เหมือนกับที่ใดๆเช่นกัน เพราะจะมีเจ้าภาพจัดสำรับชุดสวยงามจำนวน 100 ชุด เพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่มาบิณฑบาตทั้งหมด ในที่อื่นๆ เราอาจจะเห็นเป็นสำรับกับข้าวใส่ถ้วยชามจัดเรียงไว้ แต่ที่นี่จะนำเครื่องชุดเบญจรงค์เครื่องแก้วออกมาจัดโชว์ บางบ้านจะนำออกมาเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น เพราะถือเป็นของสะสมประจำตระกูลก็มี เรียกว่าเป็นการสืบสานงานบุญอนุรักษ์วิถีดั้งเดิมอย่างเหนียวแน่น และทำให้ผู้ร่วมงานได้เรียนรู้กับวิถีประเพณีท้องถิ่นที่ทรงคุณค่าอีกด้วยนะคะ
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ไม่ไปดู ไม่รู้ไม่เห็น
ปีท่องเที่ยววิถีไทย ขึ้นรถบัสไทย เรือไทย สกายแล็บไทย เล่นเวกบอร์ดไทย เล่นกับวาฬไทย ขี่ฟอร์มูล่ามงในไทย ไปแกรนด์แคนยอนไทย ฟูจิไทย กุ้ยหลินไทย หรือช้อปปิ้งที่เวนิสไทย อยู่เมืองไทยไปไหนก็เจอสวรรค์ หมูสวรรค์ ปลาสวรรค์ น้ำตก อำเภอ จังหวัด ยังสวรรค์เลย เที่ยววิถีไทย เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กอดฟ้ากอดน้ำกอดภูเขากอดต้นหญ้าแล้วให้ต้นไม้กอด กอดเรือเล็กกอดเรือใหญ่กอดโกงกางแล้วนอนกลางให้เขากอดกอดหินยักษ์กอดหินเรดาร์กอดถ้วยฟีฟ่า กอดน้อยหน่ามังคุดเงาะกอดทุเรียนระวังหนามออกไปกอดเมืองไทย กอดกันไว้ให้หายเหนื่อย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ไม่ไปดู ไม่รู้ไม่เห็น
เรายังคงอยู่ในพื้นที่รอบปริมณฑลในพื้นที่ดูแลของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพมหานคร ที่ช่วงหลังเทศกาลออกพรรษา มีงานประเพณีวิถีไทยที่ประชาชนในพื้นที่ให้ความสำคัญ ร่วมกันสืบสานอีกมากมาย อีกงานสำคัญที่ถือเป็นศูนย์รวมใจของชาวสมุทรปราการ คืองานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ประจำปี 2558 เริ่มงานตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนถึง 12 พฤศจิกายน ให้ประชาชนได้ร่วมกันทำบุญนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และร่วมงานกาชาดที่จัดมาต่อเนื่อง กระจายรายได้สู่ภาคชุมชนในพื้นที่ โดยงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์นั้น ถือเป็นงานสำคัญของชาวสมุทรปราการ ที่ยึดมั่นปฏิบัติกันมาอย่างเหนียวแน่น จะมีพิธีอัญเชิญผ้าแดงห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์โดยได้รับเกียรติจากนายพินิธานพานิชผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐเอกชนอีกมากมาย มาร่วมบุญร่วมใจกันครั้งนี้ ซึ่งจะมีประชาชนในพื้นที่มารอร่วมขบวนแห่ผ้าอย่างหนาแน่น พิธีอัญเชิญผ้าแดงนั้นจะแห่ผ้าไปรอบๆตัวเมือง และอัญเชิญผ้าแดงลงเรือแห่ไปตามลำน้ำเจ้าพระยา จนถึงอำเภอพระประแดง ในวันนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศเฉพาะของการแห่รอบองค์พระสมุทรเจดีย์ประชาชนหลายร้อยคนจะร่วมกันแห่ผ้าทำพิธีทักษิณาวัตรรอบองค์พระสมุทรเจดีย์3รอบ ก่อนจะส่งมอบให้กับผู้ประกอบพิธีห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์ซึ่งเป็นสมาชิกในตระกูลรุ่งแจ้งนำขึ้นไปห่มบนคอระฆังขององค์พระสมุทรเจดีย์ปัจจุบันตระกูลรุ่งแจ้งที่ห่มขึ้นผ้านั้น มีอายุถึง 70 ปีแล้วนะคะ แข็งแรงมากๆค่ะสำหรับพระสมุทรเจดีย์เป็นปูชนียสถานที่สำคัญ และเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการ ที่คนในพื้นที่ตลอดจนสาธุชนทั่วไปเลื่อมใสศรัทธา เริ่มก่อสร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และก่อสร้างแล้วเสร็จในสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ สมัยก่อนผู้คนจะเรียกว่าพระเจดีย์กลางน้ำ เพราะแต่เดิมเป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบ ต่อมาได้รับการบูรณะสถาปนาให้สูงขึ้นเด่นชัด จนเห็นเป็นประจักษ์อย่างปัจจุบัน ภายในองค์พระสมุทรเจดีย์ยังประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ 12 องค์ อัญเชิญจากพระบรมมหาราชวัง แห่มาทางชลมารคบรรจุไว้ตามโบราณราชประเพณี จึงมีการสมโภชเฉลิมฉลององค์พระสมุทรเจดีย์อย่างยิ่งใหญ่ เป็นประเพณีสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ว่าการได้เป็นต้นตระกูลแห่งการห่มผ้าพระธาตุนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันเป็นของบุญบรรพบุรุษที่ผมยังเกิดมาไม่ทันปู่ เพราะว่าผมเกิดมานะปู่ตายแล้ว แล้วก็เหลือแต่พ่อ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าผมมาทั้งปู่ ผมนะ ก็แล้วผมก็ห่มเรื่อยมา ตอนนี้พ่อตายไปแล้ว พี่ชายก็ตายไปแล้วสอง ผมนี่ก็เป็นรุ่นที่สาม ตอนเนี้ยนะ ทั้งหมด
ปัจจุบันคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
70
การได้ขึ้นไปเป็นยังไงบ้างคะแบบว่า
มันเฉยๆฟังเคยชินน่ะ
คุณลุงเริ่มขึ้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ผมขึ้นผมมาตั้งอายุผมอายุ16หัดผมตอนนั้นยังไม่จริงจังอะหรอกขึ้นมาช่วยเขาธรรมดาเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ความซนของเราอ่ะ
ลักษณะส่วนตัวแล้วเป็นคนกลัวความสูงไหมคะ
เฉยๆมีคนพี่ชายคนเมื่อกี้เนี่ยแต่เขาไม่ได้ขึ้นแล้วไงมีคนหนึ่ง
เฉย แต่สำหรับวันนี้สูงที่สุดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ มันก็ความเชื่อแต่บุคคลนะอย่างนี้เราบังคับใจเขาไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า เขาก็ข่มมาตั้งสมัยไหนผมยังไม่เกิดน่ะก็เป็นผ้าแดงแบบนี้ละ ขอเชิญชวนเที่ยวไอ้ชุมชนทั้งหลายประชาชนทั้งหลายเข้ามาเชิญเที่ยวงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์งานประจำปี งานเลื่อนเริงสนุกสนานสามัคคีเชิญได้ทุกท่านนะครับ
จังหวัดสมุทรปราการนะคะได้กำหนดจัดงานนะคะนมัสการห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน 12 วันนะคะในกิจกรรมการจัดงานดังกล่าวถือว่าเป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามมานะคะซึ่งนะคะ วัดพระสมุทรเจดีย์แห่งนี้นะคะถือเป็นโบราณสถานสำคัญนะคะของจังหวัดสมุทรปราการและเป็นสัญลักษณ์นะคะของจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เริ่มสร้างขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ 2 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะโปรดให้สร้างขึ้นนะคะแล้วก็มาเสร็จเอาในรัชกาลที่ 3 นะคะ พระวัดพระสมุทรเจดีย์นะคะมีพระบรมอัฐินะสารีริกธาตุเนี่ย12 องค์ด้วยกัน ซึ่งอัญเชิญมาจากพระบรมมหาราชวังนะคะ ในกิจกรรมวันนี้ซึ่งเป็นวันเปิดงานนะคะ ช่วงเช้ามีเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ มีพิธีแห่นะคะนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ ตั้งแต่ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะคะ แล้วก็มาที่องค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ มีกิจกรรมนะคะ แห่ทางบกนะคะ แล้วก็มาทั้งแห่ทางเรือนะคะ ซึ่งมาทำประกอบพิธีที่นี่นะคะ ซึ่งการห่มผ้านะคะองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ จะทำปีละ1ครั้งนะคะ หลังจากออกพรรษา เราจะเริ่มมาเลยนะคะ ตั้งแต่ประเพณีรับบัวนะคะ แข่งเรือหน้าเมืองพระประแดง แล้วก็มาพิธีนมัสการห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์ตลอดถึงเป็นงานกาชาดนะคะ จังหวัดสมุทรปราการด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็น หลักเขตหลักชัยสำคัญสัญลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ทุกท่านที่ได้มาเที่ยวในงานนี้นะคะ ก็จะได้สักการะนะคะ องค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ ได้ปิดทองและพร้อมกันนั้นก็ได้จับจ่ายใช้สอยนะคะ งานกาชาดซึ่งมีทั้งอาหารสินค้าของที่ระลึกโอท็อปซึ่งเป็นสินค้าเด่นดังของจังหวัดสมุทรปราการนะคะเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะ มาทำบุญด้วยนะคะ แล้วก็ได้เที่ยวงานกาชาดด้วยนะคะ เนื่องจากองค์พระสมุทรเจดีย์ตรงนี้นะคะ แต่ก่อนนี่นะคะก็จะเป็นเกาะนะคะ เรือเนี่ยนะคะก็จะแล่นรอบเกาะอันนี้ได้ แต่ต่อมานี่นะคะก็มีน้ำทะเลพัดขึ้นฝั่งเนี่ยจะทำให้เรือเนี่ยนะคะก็ไม่สามารถที่จะล่องเรือรอบองค์พระสมุทรเจดีย์ได้ เกิดการตื้นเขิน ก็เลยจึงเป็นองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ และหน้าที่นี้นะคะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 นะคะ ก็ได้สมโภชองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะ โดยตระกูลนะคะที่ขึ้นไปห่มผ้าองค์พระสมุทรเจดีย์ก็คือตระกูลรุ่งแจ้งนะคะ สืบสายทอดกันมานานทีเดียวเลยนะคะ จนกระทั่งป่านนี้คุณลุงนะคะอายุ 80 กว่าแล้วนะคะเป็นตระกูลเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะประกอบพิธีสมโภชครั้งนี้ ถือว่าเป็นพิธีสมโภชครั้งยิ่งใหญ่นะคะ เป็นสัญลักษณ์เป็นหลักเขตเป็นเชิดชูในพระบรมศาสนานะคะ ของคนสมุทรปราการค่ะ ในช่วงเทศกาลออกพรรษานะคะ เริ่มตั้งแต่มีประเพณีตักบาตรทางเรือ มีงานแข่งเรือ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ ซึ่งจะ เป็นช่วงที่นะคะเราจะได้นะคะทำบุญเพื่อเสริมสิริมงคลนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ จะได้รู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยนะของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะปีนี้นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ เราเปิดแคมเปญว่าท่องเที่ยววิถีไทยนะคะ ต่อท้ายด้วยท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครนะคะ ในภูมิภาคภาคกลางและทุกภูมิภาคนะคะ เรามีกิจกรรมดีๆ ที่สนองตอบต่อนโยบายรัฐบาลในเรื่องปีท่องเที่ยววิถีไทยค่ะและในช่วงเทศกาลออกพรรษานะคะวันก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมทำบุญนะคะ เพื่อเสริมสิริมงคล และก็เป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทยให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหรืออยากมาร่วมงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์1ปีมีครั้งเดียวกับงานประจำปียิ่งใหญ่ช่วงนี้สามารถไปเที่ยวชมงานกันได้จนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้นะคะสินค้าของดีราคาย่อมเยามีให้เลือกมากมายถูกใจนักช็อปนักชิมอย่างแน่นอนค่ะ
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ไม่ไปดู ไม่รู้ไม่เห็น
ปีท่องเที่ยววิถีไทย ขึ้นรถบัสไทย เรือไทย สกายแล็บไทย เล่นเวกบอร์ดไทย เล่นกับวาฬไทย ขี่ฟอร์มูล่าม้งในไทย ไปแกรนด์แคนยอนไทย ฟูจิไทย กุ้ยหลินไทย หรือช้อปปิ้งที่เวนิสไทย อยู่เมืองไทยไปไหนก็เจอสวรรค์ หมูสวรรค์ ปลาสวรรค์ น้ำตก อำเภอ จังหวัด ยังสวรรค์เลย เที่ยววิถีไทย เก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กอดฟ้ากอดน้ำกอดภูเขากอดต้นหญ้าแล้วให้ต้นไม้กอด กอดเรือเล็กกอดเรือใหญ่กอดโกงกาง แล้วนอนกลางให้เขากอดกอดหินยักษ์กอดหินเรดาร์กอดถ้วยฟีฟ่า กอดน้อยหน่ามังคุดเงาะกอดทุเรียนระวังหนามหอบไปกอดเมืองไทย กอดกันไว้ให้หายเหนื่อย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ไม่ไปดู ไม่รู้ไม่เห็น
เมื่อพูดถึงกิจกรรมงานประเพณีสำคัญช่วงงานเทศกาลออกพรรษาในพื้นที่ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพมหานครแล้วจึงขอนำภาพบรรยากาศงานประเพณีหนึ่งเดียวในโลกของจังหวัดสมุทรปราการกับประเพณีรับบัวที่ยิ่งใหญ่อันเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติมาฝากกับคุณผู้ชมให้ได้รับชมบรรยากาศของงานกันอีกครั้งหากใครที่พลาดในปีนี้ปีต่อๆไปหากมีโอกาสอาจจะได้เตรียมตัวสำหรับการเดินทางมาร่วมงานอันตรการตานี้นะคะสำหรับประเพณีรับบัวจะจัดเป็นงานประจำปีณที่ว่าการอำเภอบางพลีวัดบางพลีใหญ่กลางและวัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการด้วยวัตถุประสงค์หลักของการบูชาถวายสักการะแด่องค์หลวงพ่อโตด้วยการโยนบัวถวายองค์ท่านที่จะล่องมาตามลำคลองสำโรงประชาชนทั่วสารทิศจะมาเฝ้ารอกันแต่เช้าตรู่โดยเตรียมดอกบัวมาจากบ้านเองบ้างหรือจะมาหาซื้อในบริเวณจัดงานที่มีจำหน่ายรองรับไว้พร้อมสรรพแก่นแท้ของประเพณีรับบัวนั้นถือเป็นประเพณีแห่งสายน้ำคลองสำโรงที่ผสมผสานน้ำใจไมตรีของประชาชนในท้องถิ่นและต่างถิ่นอันเป็นสายใยที่ผูกพันกันมาเนิ่นนานผนวกกับความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก่อเกิดเป็นงานประเพณีที่เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม สืบเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่ 80 แล้วค่ะ ในการจัดงานนั้นเพื่อสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น จึงมีงานจัดงานกิจกรรมการแสดงต่างๆ ควบคู่กันไป แต่ในวันสำคัญของการโยนบัวรับบัวจะมีเพียงวันเดียว ชาวบ้านจะอัญเชิญหลวงพ่อโตลงเรือล่องน้ำคลองสำโรงตลอดสาย เริ่มในช่วงเวลาสายๆจากเรือขององค์หลวงพ่อโตที่แล่นผ่าน ยังมีเรือประกวดที่ตกแต่งสวยงามตามจินตนาการในตำนานแห่งพุทธกาลที่มีการประดับตกแต่งเรืออวดโฉมกันมาเนิ่นนานแล้วเช่นกัน โดยแบ่งการประกวดหลายประเภท ทั้งประเภทสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์ และตลกขบขัน แต่ละลำเรือที่ล่องมาประชันโฉม พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถฝีมือของคนไทย ที่มีความละเมียดละไมเป็นอย่างมาก และสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจในแรงศรัทธาของงานบุญประเพณีท้องถิ่นอย่างแท้จริง พร้อมกันนี้ในบริเวณพื้นที่โดยรวม ยังจัดให้มีการแสดงวัฒนธรรมวิถีชุมชน ที่ส่วนใหญ่เป็นชาวรามัน แสดงออกผ่านทางเครื่องแต่งกายการละเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งภายในงานนั้น คุณผู้ชมสามารถเดินชมในแต่ละจุดได้อย่างเพลิดเพลิน ครบทุกอรรถรส มีการสาธิตทำขนมท้องถิ่น รวมถึงการจำหน่ายสินค้าโอท็อปมากมาย โดยจัดเป็นโซนเดินชมได้อย่างสะดวก นอกจากจะสร้างความบันเทิงใจแก่นักท่องเที่ยวแล้ว ยังส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนที่มาร่วมทำการแสดง ได้อนุรักษ์ความเป็นไทยวิถีดั้งเดิม เกิดความภาคภูมิใจกับประเพณีท้องถิ่นของตนเองที่มีอยู่อีกด้วยนะคะ
ผมกล้ายืนยันได้ว่าเราไปทุกสนาม นะครับ
อีกงานสำคัญที่คุณผู้ชมไปร่วมท่องเที่ยว รับชมความสนุกกันได้ในวันที่ 6-8 พฤศจิกายนนี้ กับงานประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2558 เป็นงานยิ่งใหญ่ของจังหวัดนนทบุรีอีกเช่นกัน ที่ส่งเสริมอนุรักษ์สืบสานประเพณีแข่งเรือกันมาช้านาน โดยวิถีไทยที่ผูกพันกับสายน้ำจนก่อให้เกิดงานประเพณีแข่งขัน เพียงแต่ปรับเปลี่ยนการแข่งขันเรือไปตามเทคโนโลยีสังคมในปัจจุบันได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนในจังหวัดนนทบุรี รวมถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่ส่งเสริมความสามัคคีความเข้มแข็งในชุมชน ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนนทบุรีด้วยค่ะ โดยความพิเศษตามแนวคิดของคณะผู้จัดงานในปีนี้ ต้องการอนุรักษ์เรือพื้นบ้าน จึงได้เชิญชวนผู้ที่มีเรือพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรือสำปั้น เรือแจว เรือบิณฑบาต หรือเรือพื้นบ้านอื่นๆ มาร่วมกิจกรรมกันได้ เพื่อสร้างปรากฏการณ์สำคัญในการรวมเรือโบราณ ให้นักท่องเที่ยวที่เข้าชมงานได้สัมผัสถึงวิถีดั้งเดิมของคนไทย และเรือทุกลำที่นำมาร่วมกิจกรรม จะมีรางวัลให้ทุกลำด้วยนะคะ
นี้หนึ่ง
คุณผู้ชมคะหลังจากได้ไปร่วมกับงานเทศกาลประเพณี หลังจากที่เราได้ออกพรรษาแล้วนะคะ หรือว่าในสู่ช่วงนั้นก็ดีนะคะ หลาย ๆ พื้นที่เนี่ยจัดกิจกรรมดีๆ มากมายเลยนะคะ เพื่อการอนุรักษ์วิถีไทยของเราค่ะ แล้วในตรงนี้นะคะโอ้โห เสียงบรรยากาศของเรือแล่นมานะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานกิจกรรมนะคะ ที่ดีๆ ที่คุณผู้ชมสามารถพบได้นะคะ ที่ท่าน้ำนนทบุรีแห่งนี้นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 6-8 นี้นะคะ 6-8 พฤศจิกายนค่ะ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมนี้กันได้นะคะ เรียกว่านี่เป็นแค่จำลองเล็ก ๆ เท่านั้นนะคะ ที่เป็นตัวอย่างให้ดู แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะสัมผัสวิถีแบบนี้ ซึ่งเป็นเรื่องของการอนุรักษ์สื่อสารกันมายาวนาน แล้วก็เพื่อให้ส่งเสริมกับการได้อยู่ร่วมกันบนผืนคลองแม่น้ำลำคลองแห่งนี้นะคะ ก็อยากให้คุณผู้ชมได้มาร่วมงานกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ที่จะมีอยู่นี้สนุกสนานแน่นอนค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ไม่ไปดู